เข้าใหม่นะครับ 1.8 ES Sport นะครับผมนะสวยๆพี่คันนี้ปี 2015 นะครับไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะคันนี้นะรุ่นนี้นะครับหายากสุดๆนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสวยๆพี่ล้อเป็นเอกลักษณ์นะครับขนาด 17 นิ้วนะยางใช้ได้ยาวนะครับปี 23 นะเป็น Pilot Sport ด้วยนะผมมิชลินนะฮะ ติดฟิล์มให้แล้วนะครับนะของไฮคูด้วยนะกระจกเดิมโตโยต้านะครับนะฮะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มนะครับภายในสวยๆพี่นะฮะได้เป็นสีดำนะโอ้โห สภาพนี้นะครับหายากจริงพี่ผ่อนอยู่ 6-7 พันนะครับราคา 369,000 บาทนะครับเลขไมล์ 170,000เท่านั้นเองนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะพี่นะครับสวยๆนี่ท้ายๆนะครับด้านท้ายสวยพี่นะ diffuser ด้านหลังมีมาให้นะเนี่ยนี่นะฮะ e-sport นะครับ 1.8S นะครับไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะพี่นะครับ ดูให้จบคลิปนะพี่นะครับดูให้จบคลิปนะผมนะสวยมากพี่คันนี้นะครับไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถมือสองนะครับพบกับผมนะครับบีมนะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับผมนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะซอยเสรีไทยนะ68 แยก 1นะมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมนะฮะเข้ามาแล้วนะครับฝากไลค์กดแชร์ในช่องนี้ด้วยนะครับช่องนี้ก็จะมีแต่รถสีสวยนะฮะเป็นมือสองทั้งสิ้นนะครับก็จะรวมกันหมดเลยนะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ทุกปีนะครับผมทุกสีนะครับโดยเฉพาะรุ่นที่หายากนะครับนะฮะเด็ดๆนะผมจะมาลงนะครับอย่างคันนี้ก็เหมือนกันนะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันบ้างนะพี่นะครับชมในกลุ่มของแฮชแบ็กกันมาเยอะนะครับรถครอบครัวนะฮะกันมาเยอะนะครับเปลี่ยนมาเป็นนะฮะในสไตล์รถเก๋งกันบ้างนะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์ด้วยนะฮะนะครับกับตัว Toyota Corolla Altis นะครับปี 2015 นะครับตัวนี้เป็น พูดได้ว่าเป็น Limited นะครับรุ่นหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างหายากด้วยนะครับแต่ที่นี่ค่อนข้างเข้ามาเยอะนะครับนะสำหรับตัว 1.8 S Sport นะครับผมนะฮะ 1.8 E Sport นะครับตัวทีนะฮะ 1.8 S ตัวนี้นะครับนี่นะฮะสัญลักษณ์ตัวนี้นะพี่นะครับ E Sport นะครับผมนะฮะ 1.8 S นะครับตัวสปอร์ตนั่นเองนะพี่นะฮะสวยๆพี่นะครับคันนี้นะสีเดิมๆนะครับแต่เดี๋ยวคันนี้คือเพิ่งเข้ามาใหม่นะพี่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่แต่เดี๋ยวจะปรับปรุงในเรื่องของ เก็บรายละเอียดของสีนะครับเพิ่มเติมนะฮะส่วนกระจกเดิมนะครับโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับคันนี้มีเฉพาะในเรื่องของการเก็บรายละเอียดของสีเพิ่มเติมข้างในหนึ่งเท่านั้นเองครับผมในอย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับอย่างอื่นเดิมๆเลยพี่โครงสร้างเดิมๆนะครับที่เอามาให้ดูก่อนนะเพราะว่า ตัวนี้รุ่นนี้นะครับตัวติสเนี่ยจะไปค่อนข้างไวนะสำหรับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้าเนี่ยเห็นตัวรถเข้าใหม่นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับเนี่ยเข้ามาก็คือสภาพนี้เลยพี่นะครับเข้ามาคือสภาพนี้เลยขับมาสภาพนี้นะครับผมนะฮะคันนี้เลขไมล์สูงสูงหน่อยนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับของ เอ่ยชื่อหน่อยนะครับของโอสถสภานะครับผมนะรถหน่วยงานนะครับได้เป็นตัวสปอร์ตด้วยนะแม็ก17นะครับตรงรุ่นเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับตัว Toyota Altis นะครับสวยมากพี่คันนี้ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ สำหรับรถปี 15 นะครับเนี่ยก็ต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับในเรื่องของสีเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ภายในผมว่าสวยอยู่นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับผมนะเกียวโตสวยๆเลยอันนี้นะครับเนื่องด้วยเป็นตัว Limited Edition นะครับผมไฟหน้าจะได้เป็นตัวนี้ นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ไฟสูง นะฮะ Daytime Running Light ได้เป็น LED นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับสวยพี่ชุดแต่งรอบคันด้วยโอ้โหสวยนะพี่นะ คันนี้เป็นแม็กขนาด 17 นะครับ ยาง 215 45 17 นะครับ เป็นมิชลิน Pilot ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับมิชลิน Pilot Sport นะ ปี 2023 นะครับ ยางพี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ สวยมากนะได้ยางแพงด้วยนะครับผมเนี่ยสวยมาก เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ แต่เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ เป็นสีเดิมของเขานี่แหละนะครับกระจกเดิมโตโยต้าติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆ สปอยเลอร์มีมาให้นะ สวยมากพี่นะฮะนี่นะครับด้านหลังมีไฟ เลี้ยวไฟเบรกดวงที่3นะครับมีมาให้ แล้วก็ชุดแต่งด้านหลังนะครับ แต่งเป็นตัว diffuser ด้วยนะจัดเรียงสายลมด้านหลังนะ สวยๆพี่นะครับโอเค เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันนะครับผม ครับมาถึงภายในตัวรถนะครับคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังนะครับนะฮะแต่ว่าเบาะนี่เป็นตัวปรับมือธรรมดานะครับนี่สวยๆนะสภาพเดิมๆนะพี่นะครับ เดี๋ยวจะฟื้นฟูเบาะตรงนี้ให้เพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับผมนะแล้วก็ภายในนะครับเนื่องจากเป็นรถหน่วยงานนะข้างบน เพดานนะครับนี่นะฮะไม่มียันไม่มีขลาดนะครับ สภาพสวยๆนะพวงมาลัยผมว่าไม่ช้ำนะครับรถปี 15 นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ170,000นะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะครับนะคันนี้ผมว่าเหมาะเลยนะฮะราคาลืมบอกไปนะ 369,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ 6-7 พันเท่านั้นเองนะครับพี่ดูคอนโซลนะครับรถใช้งานนะพี่นะครับรถใช้งานนะครับใครที่ไม่ซีเรียสนะครับนี่ตัว S Sport นะครับนี่จะต้องมีอย่างนี้นะครับลาย Kevlar อย่างนี้เลยนะครับวิทยุเดิมโรงงานนะเอางี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเข้าไปนะครับดูซอกภายในก่อน นี่สภาพนี้เลยพี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจุดขึ้นลงต่างๆนะฮะ ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับ น็อตเดิมนะครับนี่ฮะหมุดเดิมน็อตเดิมนะครับผมนะน็อตไม่มีขยับ นะฮะแผงประตูด้านข้างนะสภาพนี้นะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าออโต้คนขับ นะไม่นมเป็นอาร์ยังเดิมๆนะครับซีลกาวเดิมทั้งฝา นะฮะแล้วก็ยางกันเสียงนะครับสภาพนี้เลยนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับสภาพเดิมกระจกเดิมโตโยต้านะครับติดฟิล์มไฮคูลนะพี่นะครับขนาด 60 นะสวยๆนะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับปรับกระจกไฟฟ้านะฮะ นี่นะครับอ่ะ กุญแจจะเป็นดอกไข่นะพี่นะ จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ มาสตาร์ทเลย คันนี้ค่อนข้างจะออกแต่งแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับนี่นะฮะ นะฮะโอเคนะฮะเลขไมล์170,000นะครับผมนะฮะ ห้องเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ รอบเครื่องไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะสภาพเดิมๆนะครับสวยมากพี่คันนี้นะครับใครจะเอาไปต่อยอดหรือว่าไป ใช้งานต่อนะครับผมว่าระดับ170,000ของโตต้านะครับไม่น่าเป็นห่วงนะครับยังใช้งานชิวๆอยู่นะครับคันนี้ Airbag นะครับมีมาให้นะครับวงไล multifunction นะครับเชื่อมต่อในโหมดต่างๆได้นะฮะสวยๆวิทยุเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ แอร์นะครับ ปรับดิจิตอลนะฮะนี่นะฮะปรับออโต้ได้นะครับ สวยมากพี่คันนี้นะฮะเดี๋ยวปรับสภาพแล้วจะสวยกว่านี้นะครับปรับสภาพแล้วสวยกว่านี้นะครับกระจกมองหลังนะครับนี่นะฮะก็เป็นตัวกั้นตัดแสงนะครับ ม่านบังแดดนะครับมีมาให้นี่นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะไม่มีไฟมาให้นะ สวยๆพี่สภาพเดิมเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ CVT แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูไฟด้านหน้าหน่อย นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะมี paddle shift นะครับเกียร์ paddle shift นะ บวกลบนะครับ นี่นะฮะเนื่องจากเป็นตัว sport นะ 1.8 e Sport นะครับ ไป ดู ไฟด้านหน้ากันครับ นี่นะด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้พี่นะครับ Daytime Running Light นะมีมาให้นะแล้วก็ตัว ไฟ นะครับโปรเจคเตอร์นะครับจะสว่างแบบนี้เลยไฟสปอตไลท์ไม่มีนะครับชุดแต่งรอบคัน นะครับสวยๆนะฮะสภาพเดิมพี่นะครับคันนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดสีนะฮะเพิ่มเติมก็สวยแล้วนะครับผ่อนอยู่ 6-7 พันนะครับ 369,000 บาทนะผ่อนอยู่ 6-7 พันนั่นเองนะครับแผงประตูด้าน ฝั่งด้านหลังนะครับฝั่งขวานะสภาพนี้เลยพี่นะครับสนใจรีบติดต่อนะครับคันนี้นะครับเอาติดที่นี่ค่อนข้างไปไวนะครับนี่เบาะหลังนะครับสภาพเดิมๆเลยพี่ นะครับสภาพเดิมเลยนะฮะเบาะหลังนะสภาพโอ้โหสวยมากพี่นะครับไม่มีขาดเลยนะครับไม่มีขาดนะครับนี่นะฮะสภาพด้านหลังนะครับเพดานนะสะอาดสะอาดนะครับสวยๆนะฮะคันนี้ได้เป็นแม็ก17ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ ด้านท้ายนะฮะ สัญลักษณ์ 1.8S นะครับ e-sport นะครับไฟติดทุกดวงนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีไอ้น้ำด้วยนะครับสปอยเลอร์ท้ายนะครับมีมาให้นะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับขอผมจะเรียวๆนะ มาไปกันเลย อ่ะ ฝาท้ายนะครับ นี่ฮะรางน้ำนะครับดูรางน้ำกันเลยเม็ดองเม็ดอาร์นะอยู่นะพี่นะลูบไปไม่มีสากนะครับท้ายไม่มีโดนมานะสภาพเดิมๆนะครับโคมไฟแน่นๆนะครับฝั่งซ้ายนะฮะเม็ดอาร์คชัดๆนะครับลูบไปไม่มีสากนะครับเนี่ยโคมไฟเดิมๆแน่นๆนะครับ น็อตนะครับน็อตฝาท้ายนะไม่ขยับนะพี่นะ สวยๆนะครับไม่มีโดนประแจมาแน่นอนนะครับซีลกาวเต็มทั้งฝานะพี่นะครับซีลกาวเต็มทั้งฝาเลยนะครับแล้วก็ฉนวนนะแน่นๆตึงๆนะครับซีลกาวเต็มทั้งฝานะฝั่งขวานะครับนี่นะครับน็อตไม่มีขยับเลยพี่นะครับน็อตไม่มีขยับเดิมๆเลยนะครับด้านท้ายนะเขาจะให้แม็กเป็นลายเดียวกันมานะครับผมนี่นะฮะ เนี่ยลาย 17 นิ้วนะครับ แล้วก็ยางมิชลินด้วยนะครับ Pilot Sport นะครับ ซีลทางมะพร้าวนะ ยังอยู่นะครับผมสภาพเดิมๆเลยพี่นะครับ นะฮะไม่มีตกแต่งมาแน่นอนนะครับสวยๆนะคันนี้นะครับนี่นะไม่มีโดนท้ายไม่แน่นอนนะครับการันตีนะสวยๆท้ายสวยพี่นะครับ มา ไปดูด้านหน้ากัน คันนี้รองรับน้ำมันนะครับ E85 นะครับ เพิ่งเข้ามานะพี่นะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมเนี่ยต้องดูสภาพนี้แล้วพี่ จะซื้อรถนะครับพี่ดูสภาพตอนแรกเข้านะครับนี่สภาพนี้เลยพี่นะครับอันนี้คือแรกเข้านะครับสวยๆข้างในมีคิ้วนะครับมาให้นะสวยมากตกแต่งมาแนวสปอร์ตนะครับผม นะฮะ โอ้โหซีลเก่าเดิมทั้งฝานะครับกระจกเดิมนะครับโตโยต้านะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับติดฟิล์มไฮคูลด้วยนะครับมาดูสูติบัตรของตัวรถนะครับ นี่นะผลิตนะครับ February นะครับ ปี 2015 นะครับ Made in Thailand นะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังนะครับชัดเจนนะพี่นะครับตรวจสอบกันได้นะครับ นะฮะแล้วก็ ผมให้ดูเลยชัดๆรถจากหน่วยงานนะหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ลำดับที่2นะครับนี่ในเล่มนะ บริษัทโอสถสภานะครับลำดับที่3ก็เป็นของเพชรยนต์นะครับลำดับที่4เป็นของคุณลูกค้านะครับเนี่ยคุณลูกค้านะฮะ แต่เรื่องของการใช้งานนะเป็นมือ2โดยแท้นะครับ ข้างหน้านะครับเป็นจุดของ Airbag นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะลำโพงนี้ tweeter นะครับมีให้2ฝั่ง นะครับ นี่นะฮะกระจกเดิมโตโยต้านะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเนี่ยเม็ดอาร์ค แล้วก็ซีลกาวเดิมทั้งฝานะยางกันเสียงสภาพดีนะครับแล้วก็จุดขึ้นลงนะแผงประตูด้าน หน้าฝั่งซ้ายสภาพนี้เลยพี่นี่คือจุดขึ้นลงนะครับไม่มีช้ำนะมีแค่คราบสกปรกนั่นเองนะครับคันนี้ชุดแต่งรอบคันนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะสวยๆกระจกบานหน้า นะครับสวยนะพี่นะกระจกบานหน้านะครับผมนี่ฮะ สภาพโอ้โหสวยมากพี่คันนี้นะใครสนใจนะครับ 369,000 บาทนะครับผ่อนประมาณ 6-7 พันนั่นเองนะครับลูกค้ารายได้ 15,000 ขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวจบนะครับ ขอลูกค้ามีเครดิตนะครับผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนสินเชื่อเงินสดนะครับผมเนี่ยสามารถออกรถที่นี่ได้เลยนะครับฝาหน้าเดิมๆนะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับน็อตไม่มีขยับนะครับนี่นะ เบ้าโช้คนะ เม็ดองเม็ดอาร์คชัดๆนะครับผมนะคานหน้านะครับแก้มซ้ายนะสภาพเดิมๆนะฮะสกปรกหน่อยนะพี่นะ เนี่ยตอกโคเลข3นะฮะ สกปรกหน่อยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยใบมงใบไม้อยู่เลยนะครับแต่พี่ได้เห็นความเดิมของตัวรถนะครับได้เห็นความเดิมของตัวรถเลยคือมาสภาพนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำความสะอาดเพิ่มเติมเอาเก็บรายละเอียดเอานะครับ เนี่ยเสียงนี้คือเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องสภาพนี้เลยพี่นะฮะโอ้โหไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับไม่สั่นด้วยนะครับ นี่นะฮะสภาพนี้เลยพี่เดี๋ยวดูแลให้นะครับเดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนนะฮะ มานะครับใครสนใจได้ไหมนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ผมข้างล่างนะ 0932699898 นะครับบีมนะครับเพชรยนต์นะครับผมนะเข้ามาดูได้มาดูรถได้ที่ ถนนเสรีไทยนะซอย 68 นะครับผมนะบริษัทเพชรยนต์นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะมาไม่ถูกนะโทรหาผมนะครับ 0932699898 นะครับนี่คันนี้สวยๆนะครับลูกค้า ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานสลิปเงินเดือนนะครับมีประวัติเครดิตนะครับผมนะเกินปีขึ้นไปนะครับสามารถรอผลอนุมัติได้ภายใน2 ชั่วโมงเลยนะครับภายใน 2 ชั่วโมงนะครับนี่ฮะ รอที่นี่เลยต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะครับนะต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะอาชีพค้าขายนะครับธุรกิจส่วนตัวนะครับเกษตรกรนะครับทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับสามารถออกได้หมดเลยนะครับคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับผมนะครับการลงจองนะครับโอนจองเข้าบัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรเท่านั้น นะครับบัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรครับเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะครับเพื่อที่จะสะดวกในเรื่องการเช็คยอดโอนจองแบบเรียลไทม์นะครับนะฮะสามารถบัญชีนี้ได้บัญชีเดียวนะครับ บัญชีอื่นไม่ใช่นะครับ นะฮะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาไวไปไวนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis นะครับปี 2015 นะครับ 1.8 ES นะครับ Sport ด้วยนะสวยๆพี่คันนี้นะครับชุดแต่งรอบคันนะได้เป็นสีบรอนซ์นะครับผมใครตามหาอยู่มองหาอยู่นะครับรายได้ 2 เท่าค่างวด 15,000 ขึ้นไปนะครับคนเดียวจบนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะครับ EP นี้ไว้ประมาณนี้นะพี่นะครับเดี๋ยวรับชม EP ต่อไปครับผมสวัสดีครับ